Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วแมทธิวจาก ที วัน Car Audio เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยสำหรับรถรุ่นนี้ครับที่ผมขึ้น insert ให้ทุกท่านได้เห็นกันไปเลยเนี่ยเป็นรถรุ่นที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนเลย สามารถเห็นได้บ่อยๆ บนท้องถนนของเราสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยที่น่าแปลกใจเลยครับ เราไม่เคยเห็นผลงานการติดตั้งตัวจอ Android หรือว่าตัวเครื่องเสียงรถยนต์เข้ากับรถรุ่นนี้ ในวันนี้ครับตัว HYUNDAI ELANTRA ครับในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า คันนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมนะครับให้กลายเป็นหน้าจอ Android จากทาง MICHIGA ที่เป็นรุ่นท็อปในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเป็นตัว L เก้า Series MICHIGA RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และที่สำคัญเลยเนี่ยในสเปคนี้นะครับรองรับการใช้งานในตัว Apple CarPlay แบบไร้สายอีกด้วยสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะครับจะมาทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอรถที่เป็นหน้าจอการเล่นแผ่น การเล่นตัว Radio แบบเดิมๆนะครับให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA บอกได้เลยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยตัว ELANTRA คันนี้นะครับจะมีการอัปเดตในส่วนของ Entertainment ในรถยนต์ และความสะดวกสบายในรถยนต์คันนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเครื่องเสียงเดิมเนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นแบบไหน และมันจะทำการ ทำงานร่วมกับตัวเครื่องเล่นตัวจอ Android L เก้า Series เป็นยังไงบ้าง control พวงมาลัยและกล้องมองหลังเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ
สำหรับตอนนี้เนี่ยตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับก็ได้มาอยู่ที่ร้าน เอฟ สองพัน Sound ที่ลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง แล้วแหละครับ ซึ่งสำหรับที่ร้าน เอฟ สองพัน เนี่ยก็มีในส่วนของตัวเครื่องเสียงรถยนต์มากมายเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยคือเครื่องเล่นเดิมนะครับของตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ตัวนี้ มีช่องใส่แผ่นด้านบนตรงนี้นะครับ กดแผ่นออกตรงนี้ได้ มีเมนูนะครับ Navigator ตรงนี้คือตัวแผนที่นั่นเอง แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดหน่อยนะฮะ สามารถค้นหาเส้นทางจาก แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android นะครับ การใช้งานตัวแผนที่จะกลายเป็น Google Map แทนนั่นเอง และสำหรับตัวรถนะคันนี้นะครับ มี control พวงมาลัยมาด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ หรือว่าการเพิ่มเสียงลดเสียงที่หน้าจอตรงนี้นะฮะ เล่น radio ได้นะครับ ก็คือตัววิทยุนั่นเอง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี iPod นะครับ เชื่อมต่อกับตัว ยู เอส บี ตรงนี้ได้ มีแผ่น ซี ดี นะครับ ยู เอส บี นะครับ นี่คือตัวเครื่องเล่นเดิมของตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับ นี่ก็คือตัวจอ Android นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเข้ากับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งกันที่ร้าน เอฟ สองพัน Sound ที่บริเวณลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง นั่นเอง บอกได้เลยนะครับว่างานเนียบจริงๆเลยนะครับ สำหรับตัว HYUNDAI ELANTRA ตัวนี้นะครับ ในสเปคที่เราทำการติดตั้งจอ Android เนี่ย เป็นสเปค แอล เก้า Series จาก MICHIGA RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ นี่ก็คือหน้าเมนูนะฮะ สไลด์แบบติดนิ้วแบบนี้ เสถียรมากๆเลยนะครับ เรามาลองเช็คในส่วนของตัวสเปคกันหน่อยดีกว่า ก็ไปที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นตัว พื้นที่การเก็บแอปต่างๆ นั่นก็คือตัว ROM นั่นเองครับ เป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ใช้ไปแล้ว ยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่ให้เก็บแอปอีกเพียบเลยแหละครับ หน่วยความจำตรงนี้เนี่ยคือตัว RAM นั่นเอง พื้นที่ในการประมวลผลนะครับ ตัวสเปคนี้นะครับเป็น RAM แปด กิกนะฮะ ตรงนี้ผมโฟกัสให้ดูแบบนี้เลย ยังเหลือพื้นที่ให้เราได้ประมวลผลอีก หกจุดสี่ กิกะไบต์ตรงนี้ รวมๆแล้วเนี่ยสเปคของตัวจอ Android ตัวนี้ครับ เป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง ในส่วนต่อมาดีกว่าครับ ลูกค้าชอบกันมากเลย นั่นก็คือการใช้งาน ในส่วนของตัวเวอร์ชัน Android ตัวนี้เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ในสเปค แอล เก้า ตัวนี้ ต่อมาเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องจอ Android เนี่ย การใช้งานทั่วไปก็คือการใช้งานแอปนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้ตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ยพิเศษมากกว่าตัวจอ Android ในสเปค อื่นๆ หรือว่าในแบรนด์อื่นๆ จากท้องตลาดนะครับ คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า AndroidAuto แบบไร้สายนั่นเอง ในสเปคตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการเตรียมในส่วนของตัว iPhone เอส อี เครื่องนี้ โฟกัสกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะลองทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็กดไปที่บลูทูธแบบนี้ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ไปที่บลูทูธได้ เนี่ยฮะ ไปที่บลูทูธแบบนี้ จะมีชื่อว่า บี ที สี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เราก็มาที่ตัวเครื่อง iPhone เอส อี ตัวนี้นะฮะ บี ที สี่เก้าเก้าศูนย์ แบบนี้ กดเชื่อมต่อ กดจับคู่แบบนี้ครับ กดอนุญาตเลย ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเข้าสู่ในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบไร้สาย แล้วก็กดใช้ CarPlay แบบนี้ครับ ในระหว่างนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการเปลี่ยนหน้าเมนูนะครับ เป็นระบบของตัว Apple CarPlay แล้ว Apple CarPlay เนี่ยคือการเชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้เข้ากับตัวหน้าจอ Android แอล เก้า ตัวนี้นั่นเองครับ ใน HYUNDAI ELANTRA ตัวนี้ก็มี control พวงมาลัยมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาทดลองการใช้งานตัว control พวงมาลัยไปด้วยเลยแหละครับ แอปแรกเลยดีกว่าครับ ตัวโทรศัพท์แบบนี้รายการโปรด รายชื่อโทรล่าสุดนะครับ การกดเบอร์โทรที่หน้าจอหรือว่ารายชื่อหน้าจอตรงนี้เนี่ยเป็นการอิงข้อมูลจากตัว iPhone เครื่องเมื่อตะกี้นี้นั่นเอง และการกดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า HYUNDAI ELANTRA คันนี้เนี่ยเป็นการอัปเกรดตัวเครื่องเล่นให้มีการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นเลยแหละครับ ในส่วนต่อมาครับ การนำทางไม่ว่าจะเป็น Apple Map Google Map นะครับ หรือว่าในส่วนของตัว Waze ตัวนี้ Google Map หรือว่า Apple Map กันก่อนดีกว่า Apple Map เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ มีแป้นพิมพ์ขึ้นมาให้แบบนี้เลย เซ็นทรัลนะครับ เราก็สามารถพิมพ์อย่างนี้ได้ เซ็นทรัลพระรามเก้าอย่างนี้นะฮะ สำหรับตัว Apple CarPlay เนี่ย ความเสถียรนี่ก็คือสุดยอดจริงๆเลยนะครับเพราะว่า
กำลังเริ่มต้นเส้นทางไป
เป็นการทำงานผ่านตัว iPhone
เซ็นทรัลพลาซ่า แกรนด์ พระรามเก้า
เราสามารถปิดเสียงของตัว Siri ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนถนนลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด
หรือเปิดเสียงจากตรงนี้ก็ได้
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนถนนลาดพร้าวหนึ่งร้อยเอ็ด
หยุดนำทางกันก่อนนะฮะ หรือว่าในอีกหนึ่งแอปนะครับ นั่นก็คือตัว Google Map นั่นเอง Google Map คือการใช้งานตัวแผนที่ที่มาจากระบบ Android หรือว่าตัว Google นั่นเองครับ เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากตรงนี้ สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปนะครับ เพียงไม่กี่วินาทีเนี่ย ตัวเครื่องจะได้รับคำสั่งเสียงของผมแล้ว ก็กดเริ่มนำทางแบบนี้เลย ก็จะมีในส่วนของตัวเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางและตัวระยะทางนั่นเองครับ นี่คือตัว Google Map นะครับ แอป Music Streaming กันบ้างดีกว่าครับ อย่าง Spotify JOOX นะครับ Apple Music หรือว่าสำหรับท่านไหนที่ใช้ในตัว YouTube Music นะครับ ก็คือในส่วนของตัว YouTube Premium เนี่ย YouTube Music ถ้าทุกท่านโหลดไว้ในตัว iPhone เนี่ย ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้ด้วยเช่นกันเลยแหละครับ แอปแรกกันเลยดีกว่า JOOX นะครับสำหรับตัว JOOX เนี่ยในตัว Apple CarPlay เนี่ยในยังอยู่ในขั้นกำลังพัฒนานั่นเองครับ การใช้งานอาจจะยังไม่ค่อยหลากหลายนะครับ นี่ก็เป็น playlist นะครับของตัว JOOX นั่นเอง หรือว่าในส่วนต่อมานะครับแอป Music Streaming ที่ฮิตมากๆเลยอย่างตัว Spotify แบบนี้ ตัว Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถใช้งานตัว Spotify ได้ Spotify เนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่า เราจะสามารถเห็นได้นะครับว่าแต่ละ playlist เนี่ยมันมีเพลงอะไรกันบ้าง และเราสามารถไปนำทางตัวนี้กันได้นะครับ สามารถหยุดการนำทางได้จากการกดออกตรงนี้ ฟังเพลงได้จากตัว Spotify ตรงนี้ครับ สามารถใช้งานตัวคอนโทรลพวงมาลัยได้นะครับ การเพิ่มเสียงลดเสียง ลดเสียงกันหน่อยฮะ หรือกดเลื่อนเพลงได้นะครับ จากตรงตรงนี้เลย The Musketeers เพลงนี้นะครับ กดเลื่อนแบบนี้ได้ สามารถกดค้างเพื่อเร่งเพลงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดค้างให้ดู นี่คือการเร่งเพลงนะครับ คือการกดค้าง หยุดเพลงแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราชอบเพลงนี้นะครับ สามารถกดหัวใจได้ หรือว่าเป็นการเพิ่มไปใน playlist เพลงที่เราชอบนั่นเอง คิวตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เราสามารถดูได้ว่าแต่ละเพลงเนี่ย เพลงต่อๆไปเป็นเพลงอะไร เลือกได้เลยครับแบบนี้ Please be true นะครับ ลานดอกไม้เพลงนี้ และในส่วนของหน้าเมนูนะครับ ทางซ้ายสุด นั่นก็คือการทำงานรวมนั่นเอง หยุดเพลงจากตรงนี้ได้นะครับ นี่คือตัว Google Map ที่ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปกดเริ่มนำทางแบบนี้ได้ ในขณะที่นำทางแบบนี้นะครับ สามารถฟังเพลงได้โดยการกดตรงนี้นั่นเอง หยุดเพลงได้นะครับ แอปอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom นะครับ Webex Meet หรือว่า WebEx Meet ตัวนี้เนี่ย หรือ Microsoft Teams นะครับ แอปการประชุมและการเรียนออนไลน์ ก็รองรับการใช้งานในตัว Apple CarPlay ด้วยเช่นกัน แต่จะไม่ได้รองรับนะครับ ในส่วนของการแชร์สไลด์หรือว่าแชร์หน้าจอ จะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถคุยในมุมมองของคุยโทรศัพท์ได้นั่นเองครับ Microsoft Teams Webex Meet แล้วก็ Zoom นะครับ การตั้งค่ากันดีกว่าครับ การตั้งค่าพื้นฐานอย่างการตั้งค่า Wallpaper แบบนี้ Wallpaper ก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ Wallpaper ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้บ้าง แบบสีแดงนะฮะ เปลี่ยน Wallpaper ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ นี่ก็คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Apple CarPlay การเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ ไร้สายนะครับ ผ่านบลูทูธเข้ากับตัวหน้าจอ แอล เก้า ตัวนี้ บอกได้เลยนะครับว่าตัว HYUNDAI ELANTRA คันนี้เนี่ย อัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์ อัปเกรดความสะดวกสบายในรถยนต์ การฟังเพลงและการนำทาง จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นไปอีกระดับเลยแหละครับ และสำหรับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับ ในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า คันนี้เนี่ย ก็มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังเดิมของรถด้วยแหละครับ ซึ่งสำหรับตัวกล้องมองหลังเดิมของรถนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บริเวณหลังรถเนี่ย ยังสามารถทำงานแล้วก็เตือนได้เหมือนเดิมเลยแหละครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ลองไปที่เกียร์ถอยหลังกันเลย ผมโฟกัสให้ดูนะครับ ภาพจากกล้องมองหลังเดิมของรถเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าสามารถทำงานร่วมกับตัวจอตัวนี้ ภาพออกมาชัดเนี่ยไม่ขัดใจเลยแหละครับ ตัวรถคันนี้นะครับก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าตัวกล้องมองหลังเดิม ตัวจอ Android แอล เก้า Series ตัวนี้ทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้ ครบถ้วนเลยแหละครับ
ครับผมนี่แหละฮะก็คือตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมไปแล้วสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการติดตั้งกันนะครับที่ร้าน เอฟ สองพัน Sound ที่อยู่บริเวณลาดพร้าวร้อยหนึ่งร้าน เอฟ สองพัน นะครับก็ยินดีให้บริการเลยสำหรับตัว HYUNDAI ELANTRA คันต่อๆไปเนี่ยเรียนเชิญได้ที่ เอฟ สองพัน และหน้าจอ Android จาก แอล เก้า Series MICHIGA ตัวนี้เนี่ยติดตั้งกับตัว ELANTRA อัปเกรดตัวเครื่องเล่นในรถยนต์อัปเกรดตัวความสะดวกสบายไปอีกระดับหนึ่งด้วย MICHIGA จอ Android คุณภาพสูงเลยแหละครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับอยากจะทำการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นจอ Android หรือว่าในส่วนของตัวลำโพงนะครับก็สามารถโทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับลำโพงแล้วก็เครื่องเสียงที่ติดตั้งกับตัว HYUNDAI ELANTRA ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับที่ ไอ ดี Line S I P O N E นั่นเองและสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้การรีวิวจอ Android HYUNDAI ELANTRA สองศูนย์หนึ่งสามถึงสองศูนย์หนึ่งห้า ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ได้นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา พี วัน Car Audio ติดตามเจอกันได้นะครับในคลิปต่อๆไปและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจติดตั้งจอ Android ร้าน เอฟ สองพัน Sound นะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งยินดีต้อนรับทุกท่านเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นช่องทางการติดต่อขึ้นให้ไว้ด้านล่างตรงนี้เลย อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA สองศูนย์หนึ่งสามถึงสองศูนย์หนึ่งห้า คันนี้ ซึ่งได้ติดตั้งจอ Android จากทาง MICHIGA L เก้า Series ใช้งาน Apple CarPlay แบบไร้สาย การฟังเพลงและการนำทางที่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ